สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีอีกครั้งครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอด่านซ้ายนะครับซึ่งเป็นถนน ที่ผมอยากนำเสนอเพื่อนๆมากๆเพราะว่าถนนเส้นนี้คือเส้นทางหลวงหมายเลข21นะครับเป็นช่วงที่ บ้านโป่งชี วิ่งตรงไปบนทางหลวงหมายเลข21นะครับแล้วก็ไปถึงที่อำเภอภูเรือนะครับ ซึ่งมันจะใช้เวลาแค่รู้สึกว่า20 กว่ากิโลนี่นะครับประมาณ20 กิโลฮะแต่ว่าในช่วง20 กิโลเนี่ยเป็นช่วงที่ เขาบอกว่าเป็นทางโค้งที่เยอะมาก เดี๋ยววันนี้ผมกับเพื่อนๆจะไปนับพร้อมๆกันนะครับว่าเส้นทางนี้ มันมีกี่โค้งเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณนี้นะครับ เขาเรียกว่าบ้านโป่งชีนะครับหรือว่าแยกข้างหน้านะครับเรียกว่าแยกโป่งชี แยกโป่งชีเนี่ยจะเป็นจุดแยกนะครับระหว่างที่เราถ้าเราเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อนๆเลี้ยวซ้ายนะครับ จากตรงนี้ไปจังหวัดเลยได้ทั้ง2จุดนะครับ ก็คือเลี้ยวซ้ายผ่าน2014นะครับ หรือว่าตรงไปที่ทางหลวงหมายเลข21ก็ได้นะครับ สองเส้นทางเนี้ยถ้าเราดูดีๆเห็นไหมฮะถ้าเราดูดีๆ จะไปเจอกันที่ปลายทางนะครับนี่ครับตรงจุดตรงกลาง จะไปเจอตรงนี้2013ตัดกับ21ตรงนี้ครับ แต่ว่า ไฮไลท์ของถนนเส้นนี้ก็คือจากแยกโป่งชีครับเพื่อนๆจากตรงนี้นะครับแยกโป่งชี ไปทางหลวงหมายเลข21นะครับเพื่อนๆดูในจอนะครับ เห็นความคดเคี้ยวไหมครับ เห็นไหมฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงแค่ไม่กี่กิโลนะครับแต่ว่า บอกได้เลยว่าความคดเคี้ยวเนี่ย น่าจะแบบสุดๆนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่า ถนนเส้นนี้นะครับ มันมีทางคดเคี้ยวทั้งหมดกี่โค้งนะครับ เดี๋ยวไปนับพร้อมกันครับเพื่อนๆ โอเคดูพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับผมกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่แยกโป่งชีนะครับ ก็คือทางแยกข้างหน้านะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็คือไปอำเภอด่านซ้ายนะครับแล้วก็สามารถไปที่อำเภอภูเรือได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เข้าตัวจังหวัดเลยได้เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนมากนะครับ GPS จะพาให้นี่ครับตรงไปครับ ตรงไปตรงนี้จะไปที่อำเภอภูเรือเลยนะครับ ซึ่งเส้นทางจะพอๆกันนะครับแต่ว่า ทางนี้จะสั้นกว่านิดหน่อยแต่ เขาบอกว่าเส้นทางนี้ เป็นเส้นทางแค่20กว่ากิโลแต่ว่ามีโค้งแบบเยอะมากนะครับแล้วก็เส้นทางนี้กลางคืนควรหลีกเลี่ยงเพราะว่า ขับกลางคืนแล้วอันตรายนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาทำถนนใหม่ก็เลยอยากพาเพื่อนมาชมว่าถนนเส้นที่เขาบอกว่า เส้นที่โค้งเยอะที่สุดนะครับ มันมีกี่โค้งครับเดี๋ยวไปนับพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวนับจาก โค้งนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆ โค้งนี้เป็นโค้งที่2ถ้าเรานับจากโค้งตะกี้นะครับโค้งนี้โค้งที่2นะครับเพื่อนๆดูเส้นทางพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวให้น้องจอยช่วยนับด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เอาน้องจอยมานั่งช่วยนับโดยเฉพาะเลย
ห้า
<laughs>
สาม
อันนี้โค้ง3โอเค ช่วงแรกๆนะครับจะเป็นช่วงที่แบบ โค้งยังไม่เยอะนะครับเพื่อนๆ ช่วงโค้งเนี่ยจะมีความยาวที่ผมดูน่าจะประมาณสัก13-14 กิโลนะครับ ช่วงที่โค้งถี่ๆนะครับ อันนี้
สี่
4โอเคโค้งที่4นะครับ เขาบอกว่า10กว่ากิโลเนี่ยโอ้โหมันมีโค้งมหาศาลมากนะครับ ช่วงแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่แบบวอร์มยางครับวอร์มยาง <laughs> เส้นทางนี้แต่ก่อนนี้กลางคืนไม่ค่อยมีใครมาเลยนะครับเพราะว่าแต่ก่อนทางมันแคบแล้วก็โค้งมันแคบมากครับเพื่อนๆ
โค้งที่ห้า
เรานับแต่โค้งใหญ่ๆเนาะโอเค
โค้งที่ห้า
อันนี้ 5
อันนี้โค้งลึก6นะครับ อันนี้7ให้รถผ่านโค้งให้นับเดี๋ยวเราจะสับสน เดี๋ยวจะนับผิด โค้งที่7โค้งที่8 9 10โอ้ <laughs> คิดดูเดี๋ยวเพื่อนๆว่าแต่ก่อนนะครับเส้นทางมันแคบนิดเดียวครับ ช่วงนี้ไม่มีหมู่บ้านนะครับ บอกเลยว่าถ้ามากลางคืนก็อันตรายนิดนึงนะครับ แต่สำหรับคนที่ชอบขับมอเตอร์ไซค์นะครับเส้นทางนี้จะ สนุกมาก อันนี้13ใช่ไหม เริ่มถี่ละ4นะครับ นี่ครับโค้ง Super S นะครับ S ซ้อน S นะครับ <laughs> นี่โค้งหักเลยนะเพื่อน โค้งหักศอกนะครับ หักซ้ายแล้วก็ โค้งที่19นะครับหักขวา แต่ก่อนนี่เป็นทางแค่2เลนนะครับเพื่อนคิดดูว่าขับยากขนาดไหนนะครับแต่ก่อน วิวซ้ายมือสวยนะครับ โค้งที่20ถ้าเรานับตรงนี้ ถ้าโค้งเล็กๆเราไม่นับนะเพื่อนเอานับโค้งใหญ่ดีกว่า โค้งนี้21ขวาแล้วก็ซ้าย ซ้ายหักศอกระวังนะครับ แล้วก็มาหักศอกขวา23คราวนี้เราจะเข้าสู่ช่วงที่โค้งเยอะแล้วนะครับ ตะกี้ยังออเดิร์ฟ24นับเพราะว่ามัน สายมันยาว ต้องรีบแซง ไม่กล้า6แล้วครับ ตรงนี้27นี่โค้งยาว7นี่โค้งยาว แล้วก็28นี่โค้งหักซ้าย หาโอกาสแซงคันนี้กัน 29นี่
ไม่หมด29ไง
ตะกี้ไม่นับเหรอ
8ไง29ไงเมื่อกี้มันยังไม่หมด
โอเค อันนี้29ใช่ไหม โค้ง30หักศอกขวานะครับ31นะครับวนซ้ายยาว ซ้ายยาวๆครับซ้ายยาวๆไม่สุดสักทีครับซ้ายยาวๆ31ใช่ไหมโอเค32ขวานะครับหักศอก33โอ้โห35 36ขวา37ซ้าย ซ้ายยาวนะครับเพื่อนๆซ้ายยาวนะ ซ้ายยาวแล้วต่อด้วยขวาครับ38นะครับถ้าเพื่อนๆที่ชอบขับมอเตอร์ไซค์อาจจะชอบเส้นทางแบบนี้นะครับเนื่องจาก มันได้ออก action นะครับ
39
9เลี้ยวขวา ขวาเสร็จปุ๊บ ซ้ายลงเขาครับยาวครับซ้ายหักยาวครับซ้ายหักยาวซ้ายหักยาวซ้ายหักยาวครับ
41
42
41อันเนี้ย42
อะไรตะกี้มันทึบทึบทึบหนี
ไม่ใช่
ไม่เป็นไร
42 43เพราะมันยาวยาวยาว
43
44
อันนี้44เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันเป็นโค้งแบบลึกยาวดึงยาวเลยนะครับ
45
ขวายาวเห็นไหม ขวายาวเราก็จะซ้ายยาวนะครับ ซ้ายหักซ้ายหัก49 50เอาที่หนูนับได้แล้วกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาที่หนูนับได้เดี๋ยวค่อยมา replay ดู มันก็คาดเคลื่อนไม่เกินโค้งสองโค้งหรอก เท่าไหร่นะ
จะนับไป50
ก็นับออกเสียงเลยมันจะได้ไม่พลาดพี่จะได้ช่วยฟังด้วย51 52
51
อ่ะแล้วโค้งนี้ไม่นับเหรอ
เมื่อกี้50ไง
อ้าว โอเคคราวนี้นับตรงกันนะนับตอนรถที่อยู่ในโค้งอ่ะ52นับตอนอยู่ในโค้งนะอย่าเพิ่งไปนับตอนเจออย่างนี้เดี๋ยวมันจะสับสน
52 2
โอเค53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68ถนนช่วงตะกี้สวยนะครับถ้าเพื่อนได้จอดถ่ายรูปเนี่ยเป็นจุดชมวิวที่ดีเลย นี่67นะ68ใช่ไหม
9
69เหรอ9คนนี้คงเล็กต่อให้ครับไม่นับ แต่จริงๆพวงมาลัยมันหักนะครับมันต้องนับ
70
70แต่กี้ขึ้นเขานะครับอันนี้เริ่มลงเขาแล้ว71นะครับ ตอนนี้เราขับมาประมาณ 11 กิโลนะครับ 11 กิโล 71 โค้งแล้วนะครับ 2นี่อันนี้ 73 ใช่ไหมโอเค 73 ยาวนะครับ 74 75 โค้งนี้ต่อให้ไม่นับ 76 โค้งยาวนะครับ 7มีคนต้องนับนะ8ต้องหัก 9ตรงนี้นับให้แค่1นะครับเพื่อนๆเพราะว่าโค้งยาวมาก 81 โค้งขวายาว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 สุดแล้วครับ <laughs> ยาวมาก 81 ใช่ไหม อันนี้ 82
โอ้แล้วนั่งกลางกันอย่างนี้เลยเจ๋งอะ สู้กันไปชีวิตนี้
82
ช่วงที่ผ่านมานะครับ เรานับแค่14กิโลนะครับ14กิโลมีทั้งหมด82โค้งนะครับเพื่อนๆเรานับเฉพาะโค้งใหญ่ด้วยนะครับโค้งเล็กๆเราไม่นับ นี่แหละครับคือ ความสนุก ของการขับขี่นะครับบนทางหลวงหมายเลข21นะครับ เส้นทางระหว่างแยกโป่งชีไปที่อำเภอภูเรือนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ชอบ ขับมอเตอร์ไซค์หรือชอบ การพัฒนาทักษะนะครับแต่ไม่ใช่การแข่งรถนะครับเพื่อนๆหมายความว่าการพัฒนาทักษะการควบคุมรถนะครับ เส้นนี้ก็เป็นเส้นหนึ่งที่ สามารถจะพัฒนาทักษะการควบคุมรถของเพื่อนๆได้นะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ขับมอเตอร์ไซค์ผมคิดว่าถนนเส้นนี้ ต้องลองมาครับและท่านจะชอบ EP นี้ก็ น่าจะจบแค่นี้นะครับเพราะว่ามันเลยช่วงที่ โค้งเยอะแล้ว สำหรับ EP หน้าจะพาไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับ EP นี้ก็หวังว่า จะสร้างความสนุกให้กับเพื่อนบนเส้นทาง หมายเลข 21 นะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวพบกันใหม่ EP นี้บ๊ายบายสวัสดีครับ